ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฝากไว้ให้จดจำ ผลงานตัวเลขมหัศจรรย์ลิเวอร์พูลยุคเจอร์เก้น คล็อปป์ เปิดตัวเลขและผลงานคว้าแชมป์ที่น่าจดจำของเจอร์เก้น คล็อปป์นับตั้งแต่คุมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนจะอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า ตัวเองจะก้าวลงจากตำแหน่งกุนซือหงส์แดงหลังจบฤดูกาลนี้หลังเข้ามาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า กุนซือชาวเยอรมันประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการกุมบังเหียนลิเวอร์พูล และนี่คือผลงานรวมทั้งตัวเลขที่น่าทึ่งตลอดการทำงาน แปด ปีครึ่งที่ผ่านมา ลงเล่น สี่ร้อยหกสิบหก นัด ชนะ สองร้อยแปดสิบสาม นัด เสมอ หนึ่งร้อยห้า นัด แพ้ เจ็ดสิบแปด นัด เปอร์เซ็นต์คว้าชัยชนะ หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คว้าแชมป์ เจ็ด รายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สองพันสิบเก้า สโมสรโลก สองพันสิบเก้า พรีเมียร์ลีก สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ คาราบาวคัพ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง คอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบสอง ผลงานคุมทีมเฉพาะในพรีเมียร์ลีก ลงเล่น สามร้อยสิบเจ็ด นัด ชนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นัด เสมอ เจ็ดสิบสี่ นัด แพ้ สี่สิบสี่ นัด กุนซือลิเวอร์พูลคุมทีมคว้าแชมป์มากสุด หนึ่ง บ๊อบเพรสลีย์ ยี่สิบ สอง บิลแชงลี่ สิบเอ็ด สาม เคนนี่ดันกริช เก้า สี่ เจอร์เก้น คล็อปป์ เจ็ด ห้า เชราอุลิเย่ หก อย่างไรก็ตามคล็อปป์ยังมีโอกาสพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์อีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หลังเวลานี้นำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพไปแล้ว และยังอยู่ในเส้นทางถ้วยยูโรปาลีกกับ เอฟ เอ คัพอีกด้วย เดอะมิเรอร์สปอร์ตเปิดเผยว่าเดือนสุดท้ายของเจอร์เก้น คล็อปป์กับสโมสรลิเวอร์พูลได้ถูกกำหนดให้ปรากฏในสารคดีทางทีวี โดยจะมีกล้องบันทึกภาพต่างๆที่กำหนดให้เข้าถึงเบื้องหลังการทำงานของเขาที่แอนฟิลด์และสนามฝึกซ้อมของสโมสร และอาจรวมถึงการตามล่าหาผู้สืบทอดของเขาอีกด้วย ซึ่งทุกอย่างนั้นแน่นอนว่าได้รับความยินยอมจากคล็อปป์และทีมงานของเขาทั้งหมดแล้ว และรวมไปถึงผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน แหล่งข่าวระบุว่าแม้เจอร์เก้น คล็อปป์จะเคยคัดค้านสารคดีประเภท Fly on the Wall ในอดีต แต่เขาก็โอเคกับเรื่องนี้ เพราะเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นความทรงจำอันสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลที่จะเหลือเอาไว้กับที่แห่งนี้ด้วย เบนจาคอบรายงานว่าผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆผมพูดได้เลยว่าผมจะไม่คุมทีมสโมสรและทีมชาติในปีหน้าและสโมสรอื่นๆในอังกฤษก็ไม่มีวันเรื่องนั้นผมให้สัญญาได้เลย ต่อให้ผมไม่มีอะไรจะกินมันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เจอร์เก้น คล็อปป์ย้ำชัดอีกครั้งเขาจะพักผ่อนไม่คุมทีมใดๆทั้งสิ้นประมาณหนึ่งปีและแน่นอนว่าเขาจะไม่มีทางรับงานคุมสโมสรไหนในพรีเมียร์ลีกอีกต่อไปแล้วด้วย ในพอดแคสต์ The Athletic Walk On ช่วงหนึ่ง เกร็ก อีแวนถามเจมส์ เพียสว่าให้ตอบตอนนี้ใครจะเป็นคนที่เข้ามารับงานต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ เพียสบอกว่าชาบี้ อลอนโซถือเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง มีเหตุผลหลายอย่างที่เป็นแบบนั้นและสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดก็คืองานที่เขาทำได้กับที่เลเวอร์คูเซ่น ผมรู้ว่ามันยังเหลือเวลาอีกระดับหนึ่งแต่เมื่อพิจารณาถึงผลงานของหลายคนในตอนนี้แล้วนั้นอลอนโซควรจะต้องเป็นตัวเต็งแบบนอนมาแถมเขายังเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วย เมื่อพิจารณาไปยังตัวเลือกลำดับต่อๆไปแล้วนั้นโรเบโต เดแซบี้ก็น่าสนใจเมื่อมองถึงงานที่เขาทำได้กับไบรตัน เราเคยคิดกันว่าเมื่อถึงเวลาที่คล็อปบอกลาทีมชื่อของสตีเวนเจอราร์ดก็ควรจะอยู่ในกลุ่มคนที่ได้ลุ้นคุมลิเวอร์พูล แต่ตอนนี้มันดูเป็นไปได้ยากแล้วเมื่อมองถึงผลงานของเขากับแอสตันวิลล่าและตอนนี้กับการที่เขาไปคุมทีมในซาอุดิอาระเบีย คาร์โล อันเชลติ ราฟา เบนิเตส บิเซนเต้ เดลบอสเก โชเซ่ โมรินโญ่ เป๊ป กวาร์ดิโอลา คงไม่มีใครแปลกใจหรือสงสัยเลยว่าทำไมชาบี้ อลอนโซถึงกำลังกลายเป็นผู้จัดการทีมที่ดีในเวลานี้ถ้าหากรู้ถึงการที่เขาได้รับการฝึกสอนจากผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดห้าคนที่เป็นแถวหน้าแห่งศตวรรษแบบนี้ การเรียนรู้ทั้งหมดก็เพื่อสร้างเส้นทางสู่การเป็นผู้จัดการที่ดีในเวลานี้และไม่แปลกที่เขากำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายและแน่นอนว่านั่นก็คือสโมสรลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน จอร์จ แอล เอฟ ซี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า รายงานว่าครั้งหนึ่งชาบี้ อลอนโซเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าการออกจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดที่ผมต้องทำในวงการฟุตบอลเพราะว่าผมอยู่ในสโมสรที่เป็นแบบอย่างสโมสรฟุตบอลที่เหมาะสมมีสนามที่ยอดเยี่ยมและแบ่งปันกัน ซึ่งมีความหมายกับผมมากมายแฟนบอลก็ดีที่สุดในโลกไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับเรื่องนั้นและผมเองก็รู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ที่นั่น และสิ่งเดียวที่ผมรู้สึกเสียใจมากที่สุดในอาชีพของผมกับที่นั่นก็คือการไม่ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล ผมจะไม่มีทางรู้ว่ามันรู้สึกอย่างไรและสัมผัสกับปฏิกิริยาของเมืองเหมือนที่ผมทำหลังจากเราคว้าแชมป์กันได้ที่อิสตันบูลมันเจ็บปวดนะเพราะผมรู้ว่าผู้คนต้องการแชมป์ลีกมากกว่าสิ่งอื่นใด สกายดอยช์แลนด์รายงานว่าชัดเจนว่าเขาไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรแบบนั้น ที่ลาออกได้ถ้าอดีตทีมติดต่อไปรับงานคุมทีมเราไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นและเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาบี้อย่างมากและเขาเองก็รู้ว่าสโมสรกำลังมีความทะเยอทะยานมากแค่ไหนในเวลานี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราเองก็ไม่ต้องการฝืนใจใครถ้าหากมีใครไม่ต้องการอยู่ที่นี่ต่อไป เราต้องการให้เขามีความสุขกับเราและนั่นคือเป้าหมายจริงๆ ผมคิดว่าชาบี้เองก็รู้ในเรื่องนี้ดีเช่นกัน ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีการระบุเอาไว้ในสัญญาหรอกนะว่าชาบี้สามารถย้ายไปคุมทีมอดีตสโมสรเก่าของเขาได้หากเขาได้รับข้อเสนอเข้ามาแต่บางครั้งก็นะข้อตกลงบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสัญญาเสมอไปถ้าเรารู้ว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกไปในอนาคตข้างหน้านี้เราจะนั่งลงเพื่อพูดคุยกัน แต่ผมเองก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นและตอนนี้ชาบี้เองก็มีความสุขดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น นั่นคือสิ่งที่เฟร์นันโด คาโร ซี อี โอ ของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพูดเอาไว้เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว แต่ตอนนี้คาดว่าสถานการณ์ทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงไปแล้วหลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์ตัดสินใจที่จะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลไปและตอนนี้อลอนโซเองก็กลายเป็นตัวเต็งเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมในถิ่นแอนฟิลด์อีกด้วย เลวิสติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าแน่นอนว่าชาบี้อลอนโซคือตัวเต็งที่จะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของสโมสรลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ในซัมเมอร์หน้า แต่การค้นหาตัวแทนของคล็อปป์นั้นก็ได้เริ่มต้นแบบจริงๆจังๆไปแล้วแม้ว่าหงแดงจะไม่รีบร้อนในการตัดสินใจและจะประเมินทางเลือกต่างๆมากมายด้วยกระบวนการสรรหาบุคลากรที่ละเอียดถี่ถ้วนมากที่สุดและพวกเขาต้องการมองหาคนที่จะเหมาะสมมากที่สุดจากนี้ให้ได้ ทางนี้อลอนโซคือว่าที่ตัวแทนของคาร์โล อันเชลติที่เรอัลมาดริดอย่างแท้จริงแต่เนื่องจากว่าเขาเพิ่งจะขยายสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งจะทำให้ลิเวอร์พูลมีเส้นทางที่ชัดเจนมากขึ้นในการไปหาอลอนโซได้มากยิ่งขึ้น ลิเวอร์พูลน่าลองชาบี้อลอนโซแม้มีตัวอย่างสำคัญให้หวั่นใจ ขอขอบคุณบทความจากบอบู ชาบี้อลอนโซกุนซือหงแดงคนใหม่ หนึ่ง เต็งหนึ่งกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่จะมาแทนเจอร์เก้น คล็อปป์คืออดีตนักเตะหงแดงที่พวกพี่ๆเรียกว่าคุณชาย ไม่เพียงแค่เป็นเต็งหนึ่งแต่ยังเป็นผู้จัดการทีมที่เด็กหงส่วนใหญ่ต้องการมากที่สุด สอง เหตุผลสำคัญนอกจากจะเป็นผู้เล่นเก่าแล้วคือผลงานปัจจุบันที่กำลังร้อนแรงอยู่กับเลเวอร์เซนนี่แหละณตอนนี้ทีมของคุณชายนำเป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกาโดยยังไม่เคยแพ้ใครและมีโอกาสที่จะโค่นมหาอำนาจอย่างบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเยอรมันในฤดูกาลนี้พอสมควร สาม อย่างไรก็ตาม ถ้าพูดถึงประสบการณ์ในฐานะโค้ชยังถือว่าไม่มากนัก ชาบี้ อลอนโซเริ่มต้นงานผู้ฝึกสอนฟุตบอลจากการคุมทีมเรอัลโซซิดาดเบในปี สองพันสิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ถูกทีมนายห้างขายยาดึงตัวมาคุมทีม ก่อนกระชากเลเวอร์จากรองบ๊วยมาติดอันดับ หก ตอนจบฤดูกาล กระทั่งฤดูกาลนี้ที่แสดงอิทธิเดชบรรลัยกันออกมาอย่างตูมตาม สี่ กรณีของสตีเวนเจอราร์ดคือตัวอย่างสำคัญ พี่เจิดคือขวัญใจอันดับหนึ่งตลอดกาลของเด็กหงส์เขาประสบความสำเร็จเมื่อเสกให้เรนเจอร์คว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แบบไร้พ่าย แต่เมื่อคุมแอสตันวิลล่าในลีกใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกกลับเสียหลักพุ่งชนความล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าจนถูกปลดออกจากตำแหน่ง แถมการคุมทีมในลีกซาอุก็เป็นไปแบบกระท่อนกระแท่น และนั่นกลายเป็นตราบาปที่ทำให้สตีเวนเจอราร์ดไม่ได้รับความเชื่อใจในตำแหน่งกุนซือหงส์แดง ทั้งที่เป็นอดีตผู้เล่นที่พวกพี่ๆรักมากที่สุดตลอดกาล ห้า หมายความว่าต่อให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในซีซั่นนี้ได้สำเร็จ มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณชายบนวัย สี่สิบสอง กะรัตจะเอาตัวรอดได้แบบสบายๆในพรีเมียร์ลีก อายุงานในฐานะผู้จัดการทีมของชาบี้อลอนโซยังถือว่าน้อยมากนะครับ การรับงานใหญ่ระดับลิเวอร์พูลต่อจากยอดกุนซืออย่างเจอร์เก้น คล็อปป์จัดว่าเสี่ยงไม่ใช่น้อย ทว่าเมื่อกวาดตามองกุนซือคนอื่นๆที่อยู่ในข่าย ผมก็ยังไม่เห็นว่าใครดีกว่าเขาเช่นกัน ฉะนั้นจึงน่าลิ้มลอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ